โอ้โหทุกคนลุงเดชพาบอสช้างตัวที่7มาแววเนี่ยช้างตัมพหัตถีจ้า โคตรช้างตัวใหญ่โตมโหระทึกเท่าตึกแขก เป็นทองแดงบริสุทธิ์ทั้งตัวแข็งแกร่งยังกับรถถังแถมดึงประจุไฟฟ้าในอากาศมาใช้เป็นอาวุธได้อีกต่างหาก โคช้างเอเลี่ยนตัวเนี่ยสายล่อฟ้าเดินได้ชัดๆ <laughs> ชอบอยู่บนที่สูงอ่ะแบบเดินแคทวอล์กแถวขอบหน้าผาอะไรเงี้ยโว้ยอะ แค่คิดก็ขาอ่อนแยงแย้วเป็นช้างที่ไม่ต้องสาบานฟ้าก็ผ่าเป็นประจำอ่ะไม่ตุยนะจ๊ะกลายเป็นเพิ่มพลังมานาให้เต็มหลอซะงั้น ฮะอึ้งกันเลยดิ ฮ่าฮ่าฮ่าเป็นไงโอจะสลัดไทยกันเปล่าคอมเมนต์บอกกันหน่อยแล้วอย่าลืมกดติดตามกดแชร์และกดไลค์กันสัก 2.49 ล้านวิวด้วยนะจ๊ะ <laughs> ไปถอนสาบานก่อนกันฟ้าผ่าฮ่าฮ่าฮ่าบ๊ายบาย